จะประชุมแล้วยังไม่มีใครมาเลยเหรอวะเนี่ย ฮัลโหลพี่ตัง พี่ตังครับ
อ้าว ว่าไงมี่
เฮ้ยพี่ตังเขามีประชุมนี่วันนี้คุณไม่เข้าเหรอ
เข้าสิเดี๋ยวตามเข้าไป
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ตามเข้ามาใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ตามเข้าไปวันนี้มีอะไรบ้างประชุมเซลล์
ก็น่าจะมีพวกอัปเดต product ทั่วไปอะมั้งพี่แต่ว่าของผมอะมีอัปเดตพวกชุดประชุมด้วยนะพี่ชุดประชุมมีสาย เป็นแลนครับพี่ตัวใหม่มาใหม่เลย
อ๋อ โอเคโหยกำลังเป็นที่ต้องการเลยใช่ไหมชุดประชุมที่ใช้สายแลนเยอะ
ในตลาดกำลังดังแล้วพี่เอ้ยว่าแต่ทำไมกล้องพี่ตังชัดจังวะ
โอเค อ้าวนี่นะ
กล้องผมไม่ชัดเลย
เรามัวแต่ดูแต่ชุดประชุมไงเราไม่รู้ใช่ไหมว่า Camera Conference เนี่ยเขาก็มีรุ่นใหม่ที่อัปเดตเหมือนกัน
ของเลสอะนะพี่
ใช่
จบแล้วไหนผมถ้าเกิดพี่เข้ามาผม พี่หยิบมาให้ผมดูด้วยได้ไหมพี่ตัง
โหได้เลยยินดีมากเลยน้องเดี๋ยวเจอกันได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวรอ เข้ามาแล้วบอกไว้นะ
อ่ะนี่
เฮ้ย
Razer Camera รุ่น CC-F100
โอ้ยที่ภาพแบนซันคือตัวนี้เลยเหรอพี่
รุ่นใหม่ ใช่เลย หน้าเลนส์ Full HD มีไมค์มีลำโพง
ว้าว
พร้อม เครื่องเล็กขนาดพกพา ประชุมที่ไหนก็ยกไปได้ ใส่กระเป๋าไปได้เลย
เอ้าแล้วอย่างงี้ติดตั้งยากไหมเนี่ยพี่
ไม่ยาก วางบนโต๊ะปุ๊บ สาย USB เส้นเดียว เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก
เฮ้ย
ใช้ได้เลย
Plug and Play
Plug and Play ไม่มีแบตด้วย
เอ้
ไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย
ย อ๋อเราไม่ต้องใช้สาย AC เลย
ไม่ต้องมีแล้ว
แบบนี้
ไม่ต้องมี AC
อ๋อ
เห็นตัวหน้าเครื่องไหม นี่มีตัว scroll หน้าเลนส์
อ๋อปรับหน้าเลนขึ้นลงได้
ใช่
โอ
เจ๋งไหม้ หัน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 
ผิดด้าน
ให้ผิดด้าน
โอเค
<laughs> โอเค พร้อมเลย
เดี๋ยว
ฮะ
คุณมาไงเนี่ย เมื่อกี้ไหนคุณบอกคุณยังไม่เข้าประชุม
ผมมาก่อนคุณอีกผมนั่งอยู่ตรงนู้น
อยู่เนี่ย
<laughs> นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ก็ไม่บอกไป
เออ เออ
ไปกินข้าวพี่
ไป